สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันนี้นะครับ น้องก็มีวัตถุมงคลนะครับ มาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับ ก็วันนี้ก็จะมีจี้กงมาห้ารายการครับ แล้วก็นกถือถือมาหกรายการพี่ชายบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับนะนกถือถือเข้าแล้วนะพี่นะ ไปตามหามาให้พี่จนได้นะครับ นกถือถือหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกและจี้กงหน้าเหมือนหลวงปู่ วันนี้มีมาห้าองค์เท่านั้น นกถือถือมีหกองค์ เหรียญพระพรหมมีอยู่มีมาสี่องค์นะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับ รีบจับจองพี่นะฮะรีบจับจองเลยนะฮะใครไวใครได้นะครับอดใจรอหน่อยรุ่นใหม่ๆน่าจะมาอีกประมาณหนึ่งถึงสองวันฮะเดี๋ยวเรามาดูรายการแรกเลยพี่นะกับจี้กงนะครับหน้าเสมือนหลวงปู่ฮะมาดูนะครับนะว่ามีรายการอะไรกันบ้างนะครับ มารับชมไปพร้อมๆกันครับ รายการแรกครับเปิดออกมาพี่รายการนี้ออกมาเป็นเนื้อทองเหลืองเลยนี่เนื้อทองทองทิพย์ทองเหลืองนี่ฮะ เลขคนเบอร์หนึ่งเก้าหกสองครับพี่นี่หน้าเสมือนหลวงปู่นะพี่นะ นี่ฮะองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่ชายนี่ครับค่าเบ้ายังอยู่ในงานหล่อนะครับจี้กงนะครับนะใครรู้จักจี้กงนะครับนะใบพัดนี่คือปัดสิ่งดีสิ่งชั่วร้ายออกไปจากชีวิตครับส่วนน้ำเต้านี่ดูดเงินดูดทรัพย์นะฮะดูดแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตนะฮะนี่นี่ฮะตอกโค้ดด้านหลังชัดเจนฮะ นี่ฮะสอรอนะครับศิลานะครับนี่เลขคนเบอร์หนึ่งเก้าหกสองครับรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่สองฮะ รายการที่สองครับนะจะเป็นเลข code number หมายเลขสี่เจ็ดสองฮะ เลข code number หมายเลขสี่เจ็ดสองครับรายการที่สองฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ สวยๆพี่ชายนี่ครับ นี่ฮะรายการที่สองนี่ครับหน้าเสมือนหลวงปู่พี่ชายนี่ครับต่อมาครับรายการถัดไปที่เป็นรายการที่สามครับ รายการที่สามครับโอ้โหเปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงฮะ รายการที่สามเปิดมาเนื้อทองแดงเลขคนเบอร์สี่หกหนึ่งฮะ นี่ฮะ สวยๆครับเนื้อทองแดงนะองค์นี้นะองค์ที่สามนะครับพี่นะ นี่ฮะ ต่อมารายการที่สี่ครับ รายการที่สี่ครับเลขคนเบอร์ห้าสองเก้าครับเนื้อทองเหลือง รายการที่สี่เลขคนเบอร์ห้าสองเก้าเนื้อทองเหลืองข้าเบ้าฮะ นี่ฮะรายการที่สี่นี่ครับ นี่ฮะ นี่รายการที่สี่นี่ครับห้าสองเก้านะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่ห้า รายการที่ห้าก็เนื้อทองเหลืองพี่ชายนะครับจะเป็นเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองสองหกหนึ่งฮะ สองสองหกหนึ่งครับพี่ชายนี่ครับ รายการที่ห้านี่ครับนะรีบจับจองนะพี่นะ นี่ฮะรายการที่ห้าครับ สวยๆเลยนะครับนะสองร้อยห้าสิบบาททุกองค์พี่ชายนี่ครับ นะครับแล้วก็เป็นรายการที่ หกนะครับที่หกผมได้หนุมานคงกระพันมาหนึ่งลุ้นนะครับ นะครับวันนี้มีได้อย่างละหนึ่งลุ้นพอดีฮะนี่ได้มาหนึ่งลุ้นนะครับเดี๋ยวแกะให้ชมเลยรายการที่หกนะครับ โอ้โหหก รายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานนะฮะโรยพลอยนะฮะฝังตะกรุดสี่ดอกครับนะ คงกระพันนะครับแม่พับภาคที่สองนะครับร่วมพุทธาภิเษกนะเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์นะครับเลขคุณเบอร์หมายเลขสี่สิบเก้าครับรายการนี้นำเลิกนะพี่นะเนื้อใบลานโรยพลอยเสกนะครับตะกรุดทองทิพย์สี่ดอกครับรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับแบ่งปันให้ราคาพิเศษนะครับใครไวใครได้นะครับองค์นี้แบ่งปันให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่หกนะ หมดแล้วหมดเลยนะพี่จ๋าต่อมารายการนี้ครับก็อีกหนึ่งลุ้นนะครับนะอีกหนึ่งลุ้นนะได้มาอย่างลุ้นนะพี่สมเด็จลุ้นหนึ่งคงพันลุ้นหนึ่งปิดตาลุ้นหนึ่งพี่นะครับ นะครับขอปิดเจ้านี้มาพอดีนะครับนะมาพี่ชมรายการที่เจ็ดกันโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อแดงสุริยคาตโรยตะไบทองตะกรุดเงินสองดอกฮะ เลขคนเบอร์หมายเลขหกกระดกซับฮะเอาไปพี่ชายตะกรุดเงิน อี พี นี้นะให้เฉพาะ อี พี นี้แค่สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นพี่ชายถูกใจปิดได้ใครไวใครได้นี่ครับและก็มาเป็นพระสมเด็จนะครับชินบัญชรนะครับหนึ่งลุ้นนะฮะ ต่อไปก็เป็นพญานกถึดทือฮะนี่โอ้โห รายการนี้โคตรท่วมพี่โซนพลอยเสกเกจินะครับฝังพลอยเสกหลวงปู่ศิลาด้วย นี่ฮะหลังคมกิฟพี่ชายนะครับรายการที่แปดนะครับเลขคนเบอร์หมายเลขเก้าสิบหกครับรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันพี่นะถูกใจไปรีบปิดเลยนะครับรีบปิดมาได้เลยนะครับและก็ครับรายการต่อไปก็เป็นพญานกถึดทือนะครับก็จะเป็นรายการเดียวกันก็คืออ่าชุบอ่าชุบเงินซาตินนะครับที่เอาเปิดรอบที่แล้วนะครับเอ้าไม่ใช่แล้วพี่คะนั่นตะคะนะ ลุ้นหรือเปล่าพี่นะ รายการนี้น่าเป็นเนื้อชุบอ่าทองเหลืองซาตินหรือเปล่านะครับรายการนี้เลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์หกหกนะเฮ้ยหนึ่งศูนย์ห้าหกครับพี่นี่ฮะพญานกถึดทือนะครับ นะครับองค์ละสองร้อย อ่าองค์ละสองร้อย ห้าสิบบาทนะครับองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทคู่คู่ละสี่ร้อยนะครับใครรับได้แจ้งได้นะครับใครรับรีบแจ้งเลยพี่ชายนะฮะองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับนะรายการที่เก้าต่อมารายการที่สิบมาลุ้นนะฮะรายการที่สิบเปิดมาพี่โอ้โห รายการที่สิบนะครับรายการนี้นะจะเลข code number หมายเลข แปดหนึ่งหกแปดหนึ่งเจ็ดนะครับนี่ฮะแปดหนึ่งเจ็ดนะครับสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันพี่ชายรายการที่สิบนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ สิบเอ็ดนะ รายการที่สิบเอ็ดเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้ฮะเลขคุณเบอร์นะครับหมายเลขเก้าศูนย์หก เลขคุณเบอร์นี้หมายเลขเก้าศูนย์หกฮะ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับต่อมาครับรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้นะครับเป็นเลข code number นะครับหมายเลขแปดหกศูนย์ฮะ แปดหกศูนย์ครับพี่ชายนะฮะรายการนี้ฮะรายการที่ ที่สิบสี่เอ้ยที่สิบสองนะครับที่สิบสอง นี่ฮะ มีกิ่งนะครับ ต่อมารายการที่สิบสามฮะ สิบสามครับนี่ฮะสิบสามเลขคนเบอร์แปดห้า แปดห้าห้านี่ครับสิบสามเลขคนเบอร์แปดห้าห้า นี่ฮะสิบสาม ต่อมาครับรายการต่อไปครับ รายการที่สิบสี่ฮะ รายการที่สิบสี่เลขคนเบอร์เก้าสามเจ็ดฮะสิบสี่เลขคนเบอร์หมายเลขเก้าสามเจ็ดฮะ นี่ฮะสิบสี่ นะฮะ ต่อมาครับรายการต่อไปก็จะเรียนเหรียญพระพรหมนะครับเหรียญพระพรหมมีอยู่ประมาณนี้ฮะรายการที่ อ่าสิบ สิบห้านี่ครับสิบห้าเหรียญพระพรหมนะครับผมจะให้พี่ๆไปลุ้นเลขเอานะครับใครจะรับนะฮะแจ้งได้เลยองค์ละสองร้อยยี่สิบบาทนะครับเหรียญพระพรหมรุ่นศักดิ์สิทธิ์นะฮะหลวงปู่ศิลานะฮะกาฬสินธุ์เมตตาอธิษฐานจิตนะฮะพุทธาภิเษกนะครับนี่ฮะห้ามพลาดปลุกเสกเมื่อปีที่แล้วพี่นะครับปีที่แล้วนะนี่ฮะองค์ละสองร้อยยี่สิบบาทพี่ชายนี่ฮะองค์ละสองร้อยยี่สิบบาทเข้าสี่องค์นะครับเข้ามาสี่องค์แต่ถ้าใครรับหมดถ้าใครรับหมดผมคิดเพียงแค่หกร้อยใครรับหมดนี่ผมคิดเพียงแค่หกร้อยครับรับไปสี่องค์เลยพี่ชายนะครับรายการนี้รายการที่สิบห้านะครับสำหรับ อี พี เย็นนี้ก็มีสิบห้ารายการพี่ชายลองเลือกชมดูนะชอบถูกใจรายการไหนนะฮะสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับตอนนี้ก็กราบขอบพระคุณนะพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ